เราได้รับการแนะนำให้รู้จักกับตัวเอกแอนนิต้า นีดบี้ซึ่งถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลจิตเวชดูเหมือนว่าเธอเป็นคนไข้ที่อันตรายซึ่งยิ่งชัดเจนมากขึ้นเมื่อเธอทำร้ายพยาบาลโดยไม่มีเหตุผลแอนนิต้าถูกโยนลงในห้องขังเพื่อเป็นการลงโทษและในช่วงเวลาที่เธออยู่ที่นั่นเธอได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดในชีวิตที่ผ่านมาของเธอให้ฟังเรื่องราวจึงเปลี่ยนไปเป็นการย้อนอดีตพาเราไปที่น้ำตกเมอร์ชิสันเมืองเล็กๆที่ตั้งชื่อตามน้ำตกลึกลับด้วยเหตุผลบางอย่างน้ำจึงไหลเข้าไปในรูลึกและไม่ไหลออกมาไม่มีใครรู้ว่ามันไปทางไหนแม้แต่นักวิทยาศาสตร์เราก็ยังงุนงงกับปรากฏการณ์นี้จากนั้นแอนนิต้าก็เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเจนนิเฟอร์เพื่อนสนิทของเธอซึ่งเป็นเชียร์ลีดเดอร์ที่โด่งดังและมีเสน่ห์ที่วิทยาลัยของพวกเขาไม่เหมือนตัวคุณเองแม้จะมีสิ่งที่เหมือนกันน้อยมากแต่ทั้งสองก็มีความสุขที่ได้อยู่เป็นเพื่อนกันแอนนิต้ายังมีแฟนชื่อชิปแต่เธอมีความรักต่อเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอมากกว่าคู่รักโรแมนติกของเธอขอโทษนะเชฟในเย็นวันหนึ่งเจนนิเฟอร์ชวนแอนนิต้าไปที่บาร์ท้องถิ่นที่วงร็อกอินดี้ชื่อโลไลจะแสดงเมื่อพวกเขามาถึงเจนนิเฟอร์สนใจนักแสดงนำนิโคลัสดังนั้นเธอจึงเข้าไปหาเขาที่ทั้งสองจากนั้นถ่ายทำอยู่พักหนึ่งและเจนนิเฟอร์ถูกส่งไปดื่มขณะที่เธอไม่อยู่นิโคลัสเข้าหาเพื่อนร่วมวงและพูดคุยถึงความบริสุทธิ์ของเจนนิเฟอร์โดยบอกว่าเธอจะเหมาะกับโปรเจกต์ของพวกเขาอัลบั้มแนวอินดี้ร็อกของพวกเขาแอนนิต้าซึ่งได้ยินการสนทนาของพวกเขารู้สึกแปลกๆและแบ่งปันกับเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอในภายหลังอย่างไรก็ตามเจนนิเฟอร์ไม่ได้สนใจมันมากนักไม่นานหลังจากที่วงเริ่มการแสดงทุกคนก็เริ่มสนุกสนานอย่างไรก็ตามไฟฟ้าลัดวงจรอย่างกระทันหันทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามไปทั่วบายห้างรวดเร็วความโกลาหลเกินเมื่อผู้คนพยายามดิ้นรนเพื่อช่วยชีวิตท่ามกลางความโกลาหลเพื่อนทั้งสองหนีออกมาทางหน้าต่างห้องน้ำได้สำเร็จน่าแปลกที่สมาชิกในวงอยู่ข้างนอกแล้วทำตัวสบายๆราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาคุยกันอยู่พักหนึ่งและนิโคลัสขอให้เจนนิเฟอร์เข้าร่วมกับพวกเขาเรื่องทั้งหมดทำให้แอนนิต้าขนลุกแต่เจนนิเฟอร์เห็นด้วยโดยไม่ลังเลเธอไม่สนใจเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอและเข้าไปในรถตู้ของผู้ชายหลังจากที่พวกเขาขับรถเมื่อแอนนิต้ากลับบ้านและติดต่อแฟนหนุ่มของเธอทันทีเล่ารายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เขาฟังในระหว่างการสนทนาแอนนิต้าสะดุ้งตื่นเพราะเสียงกริ่งหน้าประตูทำให้เธอกลัวมากขึ้นเธอเดินลงไปข้างล่างอย่างช้าๆและเปิดประตูแต่ไม่พบใครอยู่ข้างนอกด้วยความไม่สบายใจเธอกลับไปที่ห้องของเธอแต่แล้วก็ได้ยินเสียงดังมาจากในครัวแอนนิต้าไปสืบหาต้นตอแต่กลับพบว่าเจนนิเฟอร์ตัวโชกไปด้วยเลือดเพื่อทำให้เรื่องน่าขนลุกยิ่งขึ้นเธอส่งยิ้มชั่วร้ายออกมาเจนนิเฟอร์เปิดตู้เย็นและเริ่มกินไก่ดิบทันใดนั้นเธอก็กรีดร้องจนสุดปอดและสำรอกของเหลวสีดำออกมาดูเหมือนว่าเธอถูกครอบงำโดยปีศาจบางชนิดอาจเป็นเพราะเธอมีกรงเล็บสีขาวมากเกินไปสถานการณ์ทั้งหมดเกินกว่าที่แอนนิต้าจะรับมือได้เธอจึงพยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่เจนนิเฟอร์รีบตรึงเธอไว้กับกำแพงจากนั้นเธอก็เตรียมที่จะกัดและกินคอของเขาแต่มีบางอย่างเข้าครอบงำเธอและเธอก็วิ่งหนีไปจากที่นั่นในเช้าวันต่อมาที่โรงเรียนแอนนิต้าดูกระวนกระวายใจไม่สามารถสลัดเหตุการณ์เมื่อคืนก่อนได้เธอยังกังวลเกี่ยวกับเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอแต่ที่ทำให้เธอประหลาดใจมากคือเจนนิเฟอร์ปรากฏตัวในสภาพปกติดีและไม่สนใจความกังวลของแอนนิต้ หลังจากนั้นไม่นานอาจารย์ของพวกเขาได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในบาร์เมื่อคืนก่อนทุกคนเจนนิเฟอร์เสียใจกับข่าวนี้แต่เจนนิเฟอร์ยังคงเฉยเมยและเยาะเย้ยสถานการณ์แอนนิต้ารู้สึกสับสนและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนสนิทของเธอ เธอรู้ว่าพฤติกรรมของเธอมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับแถบไหล่ต่ำต่อมาแอนนิต้าออกตามหาชิปและเล่าเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับเจนนิเฟอร์ให้เขาฟังรวมทั้งรูปลักษณ์ที่ชั่วร้ายของเธอเมื่อวันก่อนฟังดูเหมือนเธอมีกรงเล็บสีขาวมากเกินไปตายในทางกลับกันเจนนิเฟอร์เข้าหาโจนัสกัปตันทีมฟุตบอลของวิทยาลัยซึ่งกำลังโศกเศร้ากับการสูญเสียเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาเห็นนอได้ชัดว่าเขาเสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้ด้วยคำพูดปลอบใจเจนนิเฟอร์พาเขาไปที่ป่าหลังวิทยาลัยที่นั่นเธอเริ่มเกลี้ยกล่อมเขาและเทอาก็ทำได้ดีมากและในเวลาเดียวกันก็มีนกหลายยอตัวและสัตว์ต่างๆก็เริ่มละอมรอบพวกมันอย่างลึกลับในขณะที่โจนัสกำลังจะสอบถามเพิ่มเติมเจนนิเฟอร์ก็กลายร่างเป็นร่างที่ชั่วร้ายของเธอและจัดการเขาจนตายอย่างไร้ความปราณีเสียงกรีดร้องอันหนาวเหน็บของเขาได้ยินโดยอาจารย์วิทยาลัยซึ่งรีบไปที่เกิดเหตุและพบศพที่ขาดวิ่นของเขานี่คือสิ่งที่ฉันจะดูเหมือนหลังจากเมเกินฟ็อกไปตามทางของเธอฉันเองต่อมาในตอนเย็นแอนนิต้าและเจนนิเฟอร์สนทนากันทางโทรศัพท์แอนนิต้ายังคงถูกหลอกหลอนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เจนนิเฟอร์กระตุ้นให้เธอเดินหน้าต่อไปโดยย้ำว่าชีวิตนี้สั้นเกินไปสำหรับสิ่งเหล่านี้ระหว่างการสนทนาเจนนิเฟอร์จงใจเผาลิ้นตัวเองด้วยไฟแช็กแต่เธอก็ยังไม่เป็นอันตรายทันใดนั้นแฟนของเธอก็โทรหาแอนนิต้าซึ่งบอกเธออย่างน่าตกใจการฆาตกรรมของงอโจนัสทำให้เธอกังวลมากยิ่งขึ้นในขณะเดียวกันลอโชเดอร์ได้รับความนิยมอย่างมากจากข่าวลือเท็จว่าพวกเขาได้ช่วยชีวิตผู้คนมากมายระหว่างเหตุไฟไหม้นั้นผู้คนนับแสนเรอมุ่งร้องขอให้พวกเขาแสดงคอนเสิร์ตและในที่สุดการปรากฏตัวเพื่อการกุศลที่โรงเรียนในท้องถิ่นก็ได้รับการยืนยันไม่เลวสำหรับวงดนตรีที่ตั้งชื่อตัวเองตามการเคลื่อนไหวที่แมคฮอกไปถึงระดับ 7 ต่อจากนี้หนังจะตัดเป็น1เดือนต่อมาชาวบ้านรวมทั้งแอนนิต้าสามารถยิ้มได้อีกครั้งและก้าวต่อไปจากเหตุการณ์อันน่าสลดใจนี้อย่างไรก็ตามเจนนิเฟอร์ดูเสื่องซึมอ่อนล้าและไม่สบายวันหนึ่งหลังเลิกเรียนเธอกับแอนนิต้ากำลังเดินไปตามโถงทางเดินเมื่อเพื่อนร่วมชั้นชื่อโคลินชวนเธอออกเดทน่าแปลกที่เจนนิเฟอร์ตอบรับคำเชิญและส่งข้อความถึงที่อยู่ของเธอเชิญเขามาที่บ้านแต่เขากำลังจะแห้งตายต่อมาในคืนนั้นคอลินขับรถไปยังสถานที่ที่เจนนิเฟอร์จัดเตรียมไว้ให้อย่างกระตือรือร้นในขณะที่แอนนิต้าและชิคใช้เวลาใกล้ชิดด้วยกันเมื่อมาถึงที่หมายโคลอนตระหนักว่าพื้นที่นั้นรกร้างและบ้านยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างเป็นภาพร่างแต่นี่คือผู้ตัดสินของเมล็ดที่เรากำลังพูดถึงภาคใต้เขาเข้าไปในบ้านและพบกับเจนนิเฟอร์ซึ่งทำให้เขาตกใจชั่วขณะจากด้านหลังเธอเริ่มยั่วยวนและจูบเขาโดยไม่เสียเวลาในช่วง2 3 นาทีแรกทุกอย่างดำเนินไปตามปกติและเด็กชายผู้น่าสงสารก็มีช่วงเวลาที่แสนวิเศษแต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจในดวงตาของเจนนิเฟอร์พยายามหนีจากที่นั่นแต่หญิงสาวผู้ชั่วร้ายกลับกลายร่างเป็นตัวตนที่ชั่วร้ายของเธออีกครั้งและฆ่าเขาอย่างไร้ความปราณีเธอยังดื่มเลือดของเขาด้วยท่าทางที่มีนิสัยทารุณเมื่อเกิดตัณหาฉันเดาว่าเธอกำลังจะแต่งงานกับเขาในขณะเดียวกันแอนนิต้า ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงโรแมนติกก็เริ่มมีอาการประสาทหลอน เธอเห็นวิญญาณของโจนัสบนโซฟาและเลือดไหลหยดลงมาจากเพดาน ความไม่สงบนี้ประสบการณ์ทำให้เธอหวาดกลัวทำให้เธอออกจากที่ของชีพและขับรถออกไปทันทีอย่างไรก็ตามความกังวลของเธอยังไม่สิ้นสุดเมื่อเธอเกือบจะวิ่งชนเจนนิเฟอร์ที่โชกไปด้วยเลือดด้วยความตื่นตระหนกแอนนิต้ารีบกลับบ้านและขังตัวเองไว้ในห้องนอนพยายามสงบจิตใจที่วุ่นวายอย่างไรก็ตามเธอนอนลงบนเตียงด้วยความตกใจเธอพบว่าเจนนิเฟอร์อยู่ในห้องของเธอปรากฏเป็นปกติอีกครั้งสิ่งนี้ทำให้กทพ.งงทำให้เธอแน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นและก่อนที่เธอจะทันได้ตอบโต้เจนนิเฟอร์ก็จูบเธอที่ริมฝีปากโดยไม่ได้ตั้งใจโดยตั้งใจว่าจะช่วยให้เธอผ่อนคลายผู้ชายทั้งคนหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้เจนนิเฟอร์เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจไหลต่ำวงดนตรีจากเหตุการณ์ไฟไหม้บายพาเธอไปที่น้ำตกลึกลับแห่งเดียวกันและเสนอให้เธอเป็นเครื่องสังเวยพรหมจารีแก่ซาตานเพื่อแลกกับชื่อเสียงและโชคลาภเธออ้างเพิ่มเติมว่าแม้การบูชายัญจะประสบความสำเร็จแต่เธอก็ไม่ตายเพราะเธอไม่ใช่สาวพรหมจรรย์อย่างแท้จริงอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าการแบนยังคงเป็นเรื่องไร้สาระอย่างไรก็ตามเจนนิเฟอร์อธิบายว่าเธอไม่เคยเป็นปกติเลยเพราะเธอถูกซาตานครอบงำอย่างถาวรหลังจากเหตุการณ์นั้นเธอจำได้ว่าตื่นขึ้นมาโดยไม่ได้รับอันตรายแม้ว่าจะถูกสมาชิกในวงแทงหลายครั้งก็ตามจากนั้นเจนนิเฟอร์ก็เปิดเผยว่าขณะที่เธอเดินทางกลับบ้านเธอรู้สึกหิวมากเธอจึงกินเหยื่อรายแรกของเธอซึ่งก็คือการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนักศึกษาที่คอหาดว่าเสียชีวิตในกองเพลิงหลังจากอธิบายทั้งหมดนี้เจนนิเฟอร์พูดถึงสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าในคืนแห่งโชคชะตานั้นเธอวางแผนที่จะกินแอนนิต้าด้วยเช่นกันแต่ในวินาทีสุดท้ายเธอก็เปลี่ยนใจและเธอยังคงรู้สึกกับเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอเจนนิเฟอร์อธิบายต่อไปว่าหลังจากป้อนนมแล้วเธอออกแรงมากเป็นพิเศษและสามารถทนได้แทบไม่มีการบาดเจ็บโดยไม่ต้องเจ็บปวดเพื่อแสดงสิ่งนี้เธอจงใจตัดมือของเธอและทำให้เป็นแผลขนาดใหญ่แต่มันจะรักษาตัวเองในเวลาไม่กี่วินาทีด้วยความตื้นตันจากการเปิดเผยอันน่าสะพรึงกลัวแอนนิต้าขอให้เจนนิเฟอร์จากไปหลังปฏิบัติตามและกระโดดจากหน้าต่างชั้น2ซึ่งสูงจากพื้นประมาณ13ฟุตในฉากต่อไปแอนนิต้าเริ่มทำการวิจัยสิ่งเหนือธรรมชาติเพื่อที่เธอจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไม่สงบในช่วงปลายปีสำหรับเรื่องนี้เธอเข้าไปในสวนลัทธิในห้องสมุดของวิทยาลัยและเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับการบูชายัญแบบลึกลับและพรหมจารีต่อซาตานหลังจากการค้นคว้ามากมายในที่สุดเธอก็ได้รู้ว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอคือซักคิวบัสเรารู้แล้วว่าสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติมันกินเนื้อสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะถูกฆ่าได้ก็ต่อเมื่อพวกมันหิวและอ่อนแอเท่านั้นต่อจากนี้แอนนิต้าแบ่งปันสิ่งที่ค้นพบกับชิแฟนหนุ่มของเธอโดยหวังว่าจะเข้าใจและสนับสนุนน่าเสียดายที่เขาปฏิเสธคำกล่าวอ้างของเธอและแนะนำว่าเธออาจต้องการความช่วยเหลือทางจิตขณะที่ทั้งสองคุยกันต่อจู่ๆแอนนิต้ ก็นึกขึ้นได้ทำให้เธอเลิกกับแฟนเหตุผลนั้นง่ายเธอรู้ว่าการอยู่ใกล้เขาอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตของเขานอกจากนี้เขายังเป็นนั่นไม่ใช่ทั้งหมดแอนนิต้าห้ามไม่ให้เขาเข้าร่วมโปรแกรมวิทยาลัยที่กำลังจะมาถึงอย่างไรก็ตามชิปไม่สนใจคำเตือนของเธอด้วยความโกรธและเดินจากไปในวันที่มีโครงการวิทยาลัยแอนนิต้าเฝ้ารอการมาถึงของเจนนิเฟอร์อย่างใจจดใจจ่อและมุ่งมั่นที่จะเฝ้าดูพึ่งพาเธอขณะเดียวกันเจนนิเฟอร์ขัดขวางชิปซึ่งกำลังเดินทางไปร่วมรายการเธอสร้างเรื่องอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมโดยบอกว่าแอนนิต้ากำลังมีความสัมพันธ์กับโคลินหลังจากนี้เธอพาเขาไปที่สร้างโดยใช้กลวิธียั่วยวนแบบเดียวกับที่เธอเคยใช้เพื่อฆ่าเหยื่อคนก่อนของเธอพวกมันมีประสิทธิภาพมากในการจัดสะลงกลับไปที่โปรแกรมแอนตานิต้ากลางมากขึ้นเมื่อเจนนิเฟอร์ไม่มาเป็นเวลานานเมื่อเธอทนไม่ได้อีกต่อไปเธอรีบไปที่บ้านของชิปเพื่อตรวจสอบเขาแต่ได้รู้ว่าเขาออกจากโปรแกรมไปแล้วด้วยความกังวลว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นแอนนิต้าเริ่มมองไปรอบๆและในที่สุดก็ไปถึงสนามร้างซึ่งเธอเห็นเจนนิเฟอร์กินแฟนอของเธอทั้งเป็นอย่างร้อนระอุแอนนิต้าตื่นตระหนกกระโดดลงไปในสระโดยไม่ต้องคิดซ้ำสองและเริ่มต่อสู้กับเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอเธอใช้สเปรย์พริกไทยใส่เจนนิเฟอร์แต่สิ่งนี้ทำให้ฝ่ายหลังโกรธเท่านั้นเจนนิเฟอร์จ้องตากับแอนนิต้าด้วยความอาฆาตแค้นเตรียมพร้อมที่จะโจมตีครั้งสุดท้ายแต่เรือที่บาดเจ็บดึงเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้ายของเขาออกมาและแทงเจนนิเฟอร์ด้วย skimmer ในสระสิ่งนี้ทำให้เธอสูญเสียเลือดออกมากทำให้เธออ่อนแอจากอนนั้นเธอก็ถอยออกจากที่เกิดเหตุโดยตระหนักว่าตอนนี้เธออ่อนแอหลังจากนี้แอนนิต้ารีบไปที่เรือที่เธอรักและประคองเขาไว้ในอ้อมแขนของเธอทั้งสองและสนทนาอย่างซาบซึ้งใจก่อนที่เขาจะหลับตาลงและจากไปแอนนิต้าซึ่งตอนนี้หัวใจสลายและเต็มไปด้วยความโกรธเตรียมตัวสำหรับหนทางแห่งการล้างแค้นในตอนกลางคืนเธอบุกเขหาไปในห้องนอนของเจนนิเฟอร์ผ่านทางหน้าต่างและเริ่มโจมตีเธอการต่อสู้ที่ดุเดือดเกิดขึ้นระหว่างคนทั้งสองแต่เจนนิเฟอร์ได้เปรียบด้วยการฟันเข้าที่ไหล่ของแอนนิต้าไหล่ต่ำของเธอถึงกระนั้นตัวเอกของเราก็ไม่หยุดและเธอยังคงต่อสู้ต่อไปอย่างสุดความสามารถที่เธอมีอยู่ช่วงหนึ่งเธอจัดการกระชากสร้อยคอ BFF ออกจากคอของเจนนิเฟอร์ทำให้เธอตัดสินใจชั่วขณะเลิกทะเลาะกันเธอใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้แอนนิต้าแทงมีดอนเนกประสงค์เข้าไปในหัวใจของเจนนิเฟอร์ฆ่าเธอในที่สุดครู่ต่อมาเมื่อแม่ของเจนนิเฟอร์มาถึงห้องเธอตกใจมากเมื่อพบว่าแอนนิต้าอยู่บนร่างของลูกสาวที่ไร้ชีวิตของเธอนี่คือเหตุผลที่แอนนิต้าลงเอยในโรงพยาบาลจิตเวชนอกจากนี้ยังเปิดเผยว่าเธอได้รับมรกจากพลังเหนือธรรมชาติของเจนนิเฟอร์เพราะรอยกัดที่ไหล่ของเธอในฉากสุดท้ายแอนนิต้าใช้ความสามารถด้านซาตานของเธอและหลบหนีจากสถานบำบัดจิตจากนั้นเธอก็โบกรถโดยอ้างว่าเธอกำลังติดตามวงดนตรีในฉากเครดิตโฮมวิดีโอและภาพถ่ายในที่เกิดเหตุเผยให้เห็นว่าแอนนิต้าได้แก้แค้นด้วยการสังหารสมาชิกทุกคนของโลไหลในห้องพักในโรงแรมราวกับว่าคนงี่เง่าเหล่านั้นสามารถซื้อห้องพักในโรงแรมได้ขอบคุณที่รับชม